สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็ เอาน้องโพเงินนะครับผมมา เข้าร่มเนาะเพราะว่าบรรยากาศแดดมากนะครับผม ดูครับ ร่มของน้องโพเงินก็ดีดีนะครับผม อยู่ใต้ถุนบ้านตัวเองเลยนะครับวันนี้นะครับแม่แม่ครับผม ดูครับคนเลี้ยงน้องโพเงินนะครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ นอนนี้นะครับผมอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนมากเลย อากาศร้อนอย่างแรงเลยครับดูกับเด็กๆก็นอนเฝ้าน้องโพเงินนะครับผม ก็หาหญ้ามาแล้วก็ให้กินอิ่มแล้วครับเป็นต้นกล้วย ต้นต้นสับปะรดนะครับผม ดูครับ ผูกเปนะครับผูกเปนอนเฝ้าเลยนะครับวันนี้เพราะว่า เราไม่ได้เอาไปผูกที่อื่นนะครับเนาะ เราจะให้น้องได้อยู่บ้านวันนี้นะครับผม ดูครับ อยู่หลังบ้านของพ่อควรเลยนะครับแม่ๆครับผม ก็มีเด็กนะครับผมนอนเฝ้าพ่อควรก็ นั่งเล่นอยู่อย่างนี้นะครับผมก็เป็นเพื่อนน้องโพเงินนะครับผม เดี๋ยว วันนี้ร้อนไหมคนแลบ
ร้อนครับ
โอ้ร้อนครับ วันนี้จะเอาน้องโพเงินไปเล่นน้ำไหมนี่
เอาไปครับ
โอ้จะนั่งไปเองเลย
ครับ
ดูครับน้องโพเงินกับเด็กๆก็ จะรักกันอยู่อย่างนี้นะครับแม่ๆอยู่ด้วยกันนะครับผม ตอนเช้าเด็กๆถ้าพ่อควรไม่ได้เอาหญ้าไปให้เขานะครับ น้องๆก็จะพากันเอา หญ้ามาให้นะครับผม ดูครับเขาก็จะนั่งอยู่อย่างนี้ครับแม่ๆไม่เป็นไรนะครับสำหรับน้องโพเงินนี่เป็นช้างนิสัยดีนะครับผม กับเด็กๆนะครับผม ดูครับ วันนี้น้องโพเงินคงจะมีความสุขนะครับมีเพื่อนๆมาอยู่ เป็นเพื่อนนะครับผมจะได้ไม่เหงานะครับวันนี้ น่าจะสนุกนะครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเด็กๆก็จะ นำน้องไปเล่นน้ำเนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว เล่นน้ำแล้วก็จะมาผูกที่เดิมไหม เอา
มาครับ
เอามาผูกที่เดิมเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนเนาะเราต้องให้น้องโพเงินได้อยู่ในร่มเนาะ ดูครับ ร่มเย็นสบายดีนะครับแม่ๆครับผม พระ วีอย่าเล่นทุกอย่าง สายเปขาดมันตก <laughs> ตก <laughs> สายอย่าทำเปอันสายเปียดสายเปนะครับผม สายเปของน้องๆขาดนะน้องโพเงินนะ เดี๋ยวจะไม่มีคนพาไปเล่นน้ำนะ ก็ขอบพระคุณเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผมเข้ามาอุดหนุน ผลไม้เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องนะครับผมก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม เพราะว่าพ่อควรก็ ดีใจนะครับดีใจนะครับที่มีแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจ เป็นสะพานบุญนะครับผมตั้งแต่น้องเปิดโครงการมานะครับก็ขอบพระคุณแม่ๆนะครับ ก็ขอให้แม่ๆจง มีความสุขความเจริญนะครับผมที่ทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็ขอให้กลับไป ย้อนกลับไปหาท่านนะครับผมเป็นร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะครับแม่ๆครับผม ก็จะอยู่อย่างนี้กับเด็กๆทั้งวันนะครับผมพ่อควรก็จะนอนเฝ้ากันอยู่อย่างนี้ครับผม เพราะว่า ได้มีความสุขนะครับผมได้มีความสุขนะครับผม ความสุข ความสุขของควานช้างก็จะ ทำอะไรครับผมโอ้ แสดงว่า เคาะนะครับผม <laughs> เคาะหัวให้เด็กๆนะครับผม อยู่ด้วยกันทั้งวันยังเคาะหัวให้เด็กๆอยู่นะครับแม่ๆครับผม ดูครับ เคาะหัวให้เด็กๆนะครับผม ดู ก็จะอยู่ด้วยกันทั้งวันอย่างนี้นะครับผม
ครับ อย่าเอออย่าลืมเอ้ย วะ อย่าลืมอุดหนุนผลไม้สร้างบ้านให้น้องโพเงินด้วยนะครับ ครับ
ดูครับผม นี่ก็เป็นเด็กๆนะครับผมที่มา ช่วยน้องโพเงินทุกวันนะครับผมทำผลไม้นะครับผมแม่ๆครับผม แม่แม่ตานะครับผมแม่แม่ตาเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องได้นะครับแม่แม่ น้องยังขาดคะแนนนะครับผมก็อยากขาดคะแนนอีกเยอะนะครับผมเพราะว่าน้องก็เป็นช่องเล็กๆเนาะ ดูครับ ดูครับที่ของน้องตอนกลางวันนะครับผมแม่แม่ ก็จะมายืนอยู่ใต้หลังคาบ้านของพ่อควรนี่แหละครับผม น้องจะได้มีร่มนะครับผมเพราะว่าต้นที่พ่อควรปลูกนะครับแม่แม่ นู้นอยู่ทางนั้นใบไม้ไม่มีนะครับผมก็เลยเอาเข้ามาในร่มนะครับผม ดู
สนุกเลยเล่น เอาหัวเลย
หญ้าก็อิ่มแล้วเนาะ
ครับ
ให้ให้ วันนี้ วันนี้ได้อะไรให้น้องกินครับ
ต้นครับ ต้นหมักนัดครับ
โอ้ต้นมงนัก นี่ยังอีกครับผม
ครับ กับกล้วย
กับต้นกล้วยเนาะ
ครับ
โอ้ไปหามาใส่ครับผม
บอ
ไปตัดมาแต่ไหน ต้นกล้วย
ไปตัด อยู่ในบ้านครับ
โอ้ตัดอยู่ในบ้านเราเนาะ
ครับ
ดูครับโอ้น้องโพเงินวันนี้อิ่มแล้วนะครับแม่แม่ดู อาหารของน้องนะครับผม ทั้งต้นกล้วยทั้งต้นสับปะรดทั้งต้นทั้งหัว ทั้งหัวด้วยเนาะ
ครับ
ดูครับ เสร็จจากนี้นะครับผมพ่อควรก็จะเอาไปเล่นน้ำนะครับผมเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะเที่ยงแล้วนะครับผม เริ่มจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวพ่อควรก็จะเอาน้อง ไปเล่นน้ำที่ สระของหมู่บ้านเนาะ
ครับ และ
ไป
และ
ดูครับ
อืม ไปดูสิไป
ฝนได้ตกบ่มื้อนี้
บอหูครับ
โอ้บ่ฮู้ครับว่าซั่นว่า น่าจะไม่ตกนะครับแม่แม่
อ่ะ
ดูครับ แม่ครับผม โอ้ยนั่งทำไม นั่งแล้วนะครับแม่แม่ดูโอ้ยนั่งแล้ว นั่งแล้วก็ลุกนั่งแล้วก็ลุก สงสัยอยาก ที่อยู่ของน้องใหม่นี่ดีนะครับแม่แม่ได้อยู่ใต้ร่มนะครับแม่แม่ถ้าร้อนเด็กๆก็จะตักน้ำให้เล่นนะครับผม เพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับตอนเที่ยงๆตอนบ่ายๆเราต้องเอาลงน้ำแล้วก็หาน้ำตักใส่คุให้น้องได้เล่นตอนกลางวันนะครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆนี่เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะครับผม ดูครับ
อืมแบบนี้
มื้อนี้ได้ต้นกล้วยมาจากต้นครับ คนแลบ เอาละได้ต้นกล้วยตัดมาให้สร้างจากต้น
หกเจ็ดต้นครับ
โอ้หกเจ็ดต้นได้หลายอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ
อิ่มบ่เนาะ
จริงครับ
อิ่มอยู่เนาะ ระวังเด้อนอนหลับ น้องโพเงิน พี่โพเงินดึงสายเปขาดนี่ตกหัวแตกได้ระวังเด้อ
ครับ โอ้ยเนาะเออ
โดนอีกแล้วครับผมโดนโกงอีกแล้ว <laughs> จอบใส่กันอยู่เรื่อยนะครับสองคนนะครับผม
เย้
ก็รอดูนะครับผมแม่แม่รอดูในคลิปหน้านะครับน้องโพเงินก็จะไปเล่นน้ำนะครับแม่แม่ เล่นน้ำคลิปต่อไปนะครับเล่นน้ำกับเด็กๆเนาะ
ครับ
ท้ายคลิปนี้ ควรเนกนะครับผมก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆที่มาอุดหนุนผลไม้สมทบทุนสร้างโรงนอนให้กับน้องนะครับผม ก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากเป็นสะพานบุญด้วยเด้อแม่ๆครับผม ท้ายคลิปนี้พ่อควรก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ